เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อนแรงไม่แพ้อุณหภูมิปลายเดือนสิงหาคม เมื่อวัตสันประเทศไทยผู้นำร้านเพื่อสุขภาพและความงามอันดับหนึ่งของไทย จัดงานฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีสุดยิ่งใหญ่ ที่อัดแน่นด้วยความสดใสและสไตล์สุด glam ในบรรยากาศงานปาร์ตี้แห่งความสุข อบอวลด้วยความสนุกและเสียงหัวเราะ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้ทุกคนได้สวยมั่นใจในแบบของตนเอง โดยในงานมีเหล่าดาราศิลปินและเซเลบริตี้ชื่อดังตบเท้าเข้าร่วมอวยพรวันเกิดวัตสันกันแบบจัดเต็มณสุราลัยฮอลล์ไอคอนสยาม งานนี้วัตสันเนรมิตพื้นที่จัดงานให้กลายเป็นรันเวย์สุดแฟชั่นสุดหรูที่เต็มไปด้วยบรรยากาศความสนุกสนานและเป็นกันเองนำทีมโดยคุณนวลพันธ์ชัยนามกรรมการผู้จัดการวัตสันประเทศไทย แท็กทีมนักแสดงสุดฮอตอย่างวอร์วนรัตน์รัศมีรัตน์ที่มาในฐานะตัวแทนแบรนด์วัตสันรวมโดยดาราศิลปินและอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำของเมืองไทยรวมสร้างสีสันอีกมากมายด้วยเลยค่ะ
ยี่สิบห้า ปีเราก็จัดฉลองใหญ่เนาะเราก็มีตอบแทนลูกค้าด้วยโปรโมชั่นแรงๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ เช่นชิ้นหนึ่งราคา ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆมากมาย เพื่อเป็นการคืนกำไรให้คุณลูกค้านะคะ ก็คือเน้นเพื่อที่จะขอบคุณคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ entertain นะให้ลูกค้ามา enjoy วันนี้รวมทั้ง พบกับพวก partner ของเรานะคะ ร่วมกันในวันนี้ แล้วก็มีการทำบุญให้มูลนิธิส่งเสริมสถานภาพสตรีด้วยนะคะ มีการประมูลของด้วยกันต้องบอกว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่อง มีน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องนี่สุดมากสุดมาก แล้วก็ยังมีอีกเยอะมากมาย เพื่อที่จะแบบว่าตอบแทนให้คุณลูกค้าทุกท่านนะ ถือว่า เยอะที่สุดในบรรดาที่เคยจัดมาเลยทีเดียว
ก็รู้สึกว่าดีใจครับ นี่เป็นเป็นงาน ครั้งแรกเลยที่ที่ผมได้ได้ลองเดินอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทีมงานทุกคนแบบ save ผมมาก ๆ เลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ทุกคนมาหากันในวันนี้ครับ ค่ะ ก็ก็มีอลังการมากๆอลังการสุดๆเลยครับใช่รู้จักวัตสันมาตั้งนานแล้วครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรเกิดปัญหาอะไรเป็นสิว หรือเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาครอบคลุมมากๆครับวัตสันแล้วก็ที่สำคัญมีโปรโมชั่นดีๆ แบบตอบแทนอ่าผู้ใช้มากมายนะครับ แล้วก็ครบ ยี่สิบเก้า ปี แล้วก็ขอให้วัตสันเนี่ยอยู่คู่คนไทยแล้วก็ทั้งโลกต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ออกมาดูแลพวกเราไปเรื่อยๆครับ ก็มีความสุขมากๆครับวัตสัน
ฝากไว้นิดนึงว่าวัดเดียวที่ไปได้ก็คือวัดสันนะคะ ตอนนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ